สวัสดีครับผู้พันครับวันนี้ ผู้พันจะมาพูดถึงประเด็นผู้ที่ได้รับสิทธิ์เงินเยียวยา โครงการเราชนะนะครับ ในกรณีที่เราได้รับสิทธิ์เงินเยียวยาเราชนะก็คือจะแบ่งเป็น2ประเภทนะครับ คือประเภทแรกคือ ผู้ที่ มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐและท่านเป็นผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนั้นก็อย่างที่ทราบกันนะครับ ทุกท่านจะได้รับเงินเยียวยา โครงการนี้นะครับ และอีกประเด็นก็คือผู้มีแอปเป๋าตังกรณีนี้ คุณกลุ่มนี้ก็จะได้รับการตรวจสอบสิทธิ์ ว่าท่านจะผ่านหรือไม่เมื่อท่านผ่านแล้วก็จะมีเงินเข้ามาใน แอปเป๋าตังนะครับซึ่งหลายท่านยังสงสัยในกรณีนี้ว่าจะใช้จ่ายเงิน อย่างไรนะครับก็ผู้พันไปหาข้อมูลแล้วนะครับว่าสำหรับ ผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนั้น ท่านก็จะได้รับเงิน ทีละสัปดาห์ หนึ่งครั้งจะมีการโอนเงินเข้า ครั้งละสัปดาห์นะครับ ที่ร้านที่ท่านจะใช้ ซื้อสินค้าได้ก็จะเป็นร้านธงฟ้าโดยท่านนำบัตรของท่านไปรูดซื้อของ นะครับโดย เงินที่ เข้าในบัตรไม่สามารถรูดเป็นเงินสดได้นะครับแต่เงินที่ เข้ามาของโครงการเราชนะนั้นจะแตกต่างจากเงินที่เคยได้200ถึง300เป็นรายเดือนก็คือว่า ไม่ต้องใช้ให้หมดภายใน1เดือน นะครับ สำหรับเงินโครงการเราชนะนี้ ที่ โอนผ่านบัตรสวัสดิการแห่งรัฐมานะครับจะใช้ได้ยาวถึงวันที่31พฤษภาคม นะครับ ก็ข้อดีของโครงการนี้ก็คือเงินจะสะสมสมทบยอดคงเหลือ ไปเรื่อยๆนะครับก็ แต่ละท่านที่ถือบัตรก็น่าจะได้เงินประมาณ675บาทถึง700บาทต่อสัปดาห์ นะครับก็แล้วแต่บัตรของท่านว่าประเภทใดนะครับเงินจึงเข้าไม่เท่ากัน นะครับ ก็เป็นข้อดีของโครงการ เรา ชนะครับที่ใช้เงินได้ยาวขึ้นอีกนะครับก็อีกประเด็นนึงนะครับที่ผู้พันจะเรียนให้ทราบก็คือประเด็นของผู้ที่ผ่านสิทธิ์และใช้แอปเป๋าตัง นะครับ หลักการก็คล้ายๆกันครับ ก็ จะมีเงินโอนเข้ามาในแอปเป๋าตัง ในวันที่เริ่มงวดแรกเลยนะครับ ในวันที่ 18 กุมภานะครับ งวดแรกก็จ่าย 2,000 บาทนะครับ และเข้ามาสัปดาห์ถัดไปอีกสัปดาห์ละ 1,000 บาท ไปจนกว่าจะครบ 7,000 นะครับ ก็สำหรับผู้ที่ผ่านและใช้ แอปเป๋าตังนั้นนะครับ เงินก็จะ สมทบกันไปเรื่อยๆ ถ้าใช้ไม่หมดนะครับ ก็ ไม่ต้องรีบใช้นะครับ เพราะว่า เงินนี้ ใช้ได้ยาวไปจนถึงวันที่ 31 พฤษภาเช่นเดียวกันนะครับ ก็ถามว่า ใช้จ่าย เหมือนคนละครึ่งไหม นะครับ ก็ จะผู้พันเรียนอย่างนี้ครับว่าโครงการเราชนะนี้รัฐบาล ให้เงินมาเยียวยากับผู้ที่ได้รับผลกระทบ ก็จะเป็นเงินที่รัฐบาลโอนให้ เพียวๆเลยนะครับ ไม่ต้องมีเงินของเราไปผสมในการใช้จ่าย นะครับ ก็จะได้รับสิทธิ์ในโครงการนี้ 7,000 บาท นะครับ ก็สรุปง่ายๆครับ ไม่ต้องเติมเงินเข้าไป นะครับ ก็สามารถใช้จ่าย ได้เลยนะครับ ก็นี่ก็เป็น ข้อสงสัยที่ผู้พันนำมาบอกกล่าวให้เพื่อนๆได้รับทราบเผื่อจะได้นำไปใช้ประโยชน์นะครับสำหรับวันนี้ผู้พันลาไปก่อนนะครับ แล้วก็ฝากช่วยกดไลค์กดแชร์ เพื่อที่ผู้พันจะได้หา ข้อมูลดีๆมาบอกกล่าวนะครับ สวัสดีครับ